สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวแสนสวยค่ะ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะพี่น้อง ก็ยังจะหยอกล้อกันเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง กัดกันเล่นตามภาษาเด้อค่ะพี่น้อง แมวกำลังเป็นวัยรุ่น พูดนะ ก็ชอบปีนป่าย วิ่งหยอกเล่นกันตามภาษาเลยค่ะ เหนื่อยๆแล้วก็มาหอมแก้มกันเหมือนเดิม <laughs> ตามภาษาน้องแมวค่ะพี่น้อง มันกัดกันเล่นๆนะค่ะพี่น้องบ่แม่นกัดกันลีๆหรอก ฝึกทักษะวิทยายุทธ กวางเบามือหน่อยนะลูก กวางเบามือหน่อยครับ กวางเด้กำลังไหลกับมูรุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีเสือทอง เสือทองหมีทองแล้วก็กวางทอง แต่หมีทองก็ ตัวเล็กแต่ว่าดื้อนะชอบไปแกล้งเขาก่อน พี่เขาก็เอาคืนละทีเนี้ย <laughs> สู้ไม่ไหวก็ร้อง <laughs> สู้ไม่ไหวก็ร้องเหมือนเด็กอะค่ะ เจ้าหมีน้องคนสุดท้อง น่ารักน่ารักคุณเห็นไหมใครเดินผ่านไม่ได้เนี่ย เขาก็จะแกล้งหมดเลย ตามภาษาวัยเด็ก ยังเป็นวัยเด็กอยู่ด้วยครับ แมวเพิ่งได้มีอายุได้ปีกว่าๆไม่ทันได้ฮอด2 ปีเลยค่ะ ยังเป็นวัยเด็กอยู่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ฮะ ว้าย ไอ้หนูจะมากัดแม่ จะมากัดกระโปรงแม่ไม่ได้นะลูกนะ เอาอี ตัวอวบมากเลยค่ะ ใครนะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> รู้สึกจะร่าเริงมากเลย อันนี้ใครเนี่ยนั่งบนเก้าอี้แม่เนี่ยของใคร ทองสี่พันค่ะ ทองสี่พันนี่ไม่สนใจใครเลย ใช่ไหมลูกฮะ ทองสี่พันไม่สนใจใครเลย ทองสี่พันทำอะไรลูกอ่ะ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 จับมือแม่แล้วอ่ะอ่ะอ่ะ จับมือขึ้นแม่แล้วอ่ะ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  น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้อง นำคลิปน้องแมวสวยๆมาฝากพี่น้องด้วยค่ะเด้อค่ะ ใครเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ย ทองดำ ทองดำครับ ตามไปดูซิว่าเขาทำอะไรกันแถวเนี้ย แถวนี้ทำอะไรกันครับ แถวนี้ทำอะไรกันครับ ทองเทา ทองเทาคะเล่นกับลูกเบาๆนะลูก คุณแม่ทองเทาขา ดูแม่ทองเทา แม่ทองเทาก็อยากเล่นกับลูกบ้าง เอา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  น่ารักค่ะ แม่ทองเทาเนี่ย เมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะผอม เพราะว่าทีนี้คุณครูพันธ์ก็ไปซื้อ อาหารเม็ดมาให้กิน อวบขึ้นเลยค่ะ อวบขึ้นทันตาทันใดเลยค่ะ หยอกเล่นกันตามภาษาแม่ลูกค่ะพี่น้อง เหนื่อยยังเหนื่อยก็หยุดลูก ฝึกทักษะ เล็กๆน้อยๆนั่น เขาก็จะหยอกลูกเขา ฝึกทักษะเขาจะกัดกันเบาๆนะคะ นี่ บ่ได้กัดกันอีหลีเด้อค่ะพี่น้องมันหยอกกัน น้องแมวหยอกกัน หยอกเหนื่อยก็หยุด แล้วก็ไปเลียขนไปทำความสะอาดขนให้กัน แล้วก็รัก ด้วยแสดงความรักต่อกันนี่ค่ะ พฤติกรรมของน้องแมวโคมพันธุ์ ถ้าหยอกก็หยอกกันอลีอเลาะ นี่ จะไปไหนครับไม่เอาลูกไม่ต้องบอกไปหรอกลูกมันร้อน อยู่ในห้องนี่แหละอะ อยู่ในห้องกับคุณแม่นี่แหละมันร้อนไม่ต้องออกไปแล้วครับ อยู่ในห้องแอร์เลย ร้อนนะลูกเนาะ ร้อนอยู่ตรงนี้แหละลูกนอนเล่นอยู่ในห้องนี่แหละอ่ะใกล้จะถึงเวลานอนพักเที่ยงแล้วนะเนี่ย ปุ่น เขาก็จะแอบไปข้างหลัง ไปกระโจน ขึ้นหลังเพื่อน น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้องเนี่ย สวยสวย น้องทองเทาค่ะคุณแม่แสนสวยคุณแม่ยังสาวเหรอ เรียกว่าคุณแม่ยังสาวใช่ไหมลูก นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดู ทองเทา สีเทาด้วยค่ะพี่น้องไม่สีขาว แก้มมาเด้ ค่ะถ่ายให้ FC ได้ดูนะคะ FC ที่รักน้องแมวนะคะ ก็ได้ดูเพื่อความเพลิดเพลิน เจริญหูเจริญตาค่ะ เพราะว่ามี FC หลายท่านขอมาว่าคุมพันไทยถ่ายอัดวิดีโอแมวให้ดูหน่อยค่ะ จัดให้แล้วด้วยค่ะพี่น้อง อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย พอได้แล้วมั้งลูก เบิ่งกัดกัน น่าจะมีความสุขในการกัดเนาะเขาก็น่าจะหมั่นเคี้ยวเนาะ นี่ค่ะ น่าจะหมั่นเคี้ยวโอ้ยวิ่งพอแล้วลูกเจ้าดำนี่โอ้โห หนูเปรียบกัดได้ทุกรุ่นเลยนะลูก พอแล้วลูกไม่เอาแล้วเจ้าดำ เจ้าดำเนี่ยมันวิ่งมากก็เลยผอม เอา อันนี้คือเจ้าทอง4,000ค่ะพี่น้อง อันนี้คืออะไร ดู ให้แม่นั่งด้วยสิลูก ให้แม่นั่งด้วย ใครมั่งเนี่ย ว้าว เจ้าเสือทองลูกแม่ เสือทองลูกแม่ เสือทองเนี่ยตาสวยเห็นไหมคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ